กับอบอุ่นใจนีซัมซัมด็อกฟิลเตอร์โยโยโหเปิดมาคอมเมนต์หวานมาก oh. นี่เขาแบบเขาแบบเขาหลับไปแล้วนะเขาหลับไปแล้วเขาเขากินยาแก้แพ้นอนไปแล้ว mm. เสียหายเสียหายดีครับนี่ครับเลี้วไงเขาหลับหลับหลับคาโทรศัพท์เนี่ยพิมพิมขาดประโยคไปยังไม่โพสเลยเนี่ยกำกำลังพิมพ์จะโพสละแต่หลับไปก่อนฮะยาเซลดียาเซลดีอุ้ยนี่คนดูเยอะคนดูเยอะเนี่ยคนดูเยอะมาดูคุณหลับเนี่ย เดี๋ยวยากภูมิแพ้อืมเขาเป็นภูมิแพ้เขาเป็นภูมิแพ้โหน่าอุ้มานเลยนะครับลองเพลงเพิ่มเลยลองเพลงเพงหน่อยลองเพลงโอ้โหโอ้ยดึงหัวขาดแล้วมั้างหวีผมให้หวีผมให้บ๊อบบี้ไหนดูดิสนุกมากหวานหวานโอเคก็คืออยากจะบอกทุกเบรกนะครับทุกเบรกทุกเบรกจริงๆนะ ทุกเบรกนี่คือแบบหมดหมดตอมหน้าแล้วหมดคอมนะอย่างเงาหมดตอบนะมีแต่บางวันตอบไม่ใช่หอเออเดี่ยหมดตอบหมดหมดหมดขึ้นหน้าหมดหมดขึ้นตา <laughs> ไหนนะตอนนี้สุดมากครับใช่คนนี้สุดครับผมสุดสุดแล้วตอนนี้แบบไม่ไหวแล้ว นี่ว่ายากแ,กแก้แเ้็นง่วงทำ่วงเลเออเขาเพิ่งกินยาแก้แพ้ไปแล้วก็ง่วงเอาจริงกินแทนแบบเออนั่นแหละกินให้กินให้หลับฝันดีได้นะครับหวานเกินหวานเกินแม่มะมี่มม,มี่ทำใจยากมากโอ้โหเนี่ยเป็นเนี่ยซีนซีนนั้นเป็นซีนที่แบบไม่ได้กซ์เดคเลยใช่ไหมครับทุกคนซีนซีนในเต็นนะซีนในเต็นเป็นไงครับไหนรีวิวไหนตอนถ่ายเป็นไงครับผม หน้าแดงใช่หน้าแดงใช่ตอนถ่ายครับหน้าแดงครับตอนถ่ายเพราะว่าเพราะพอลอนนะพอร้อนร้อนแล้วกูเก่งมากใช่แล้วกูเก่งมากเหมือถึงแบบเก่งหน้าอ่เก่งกล้ามเก่งแบบเก่งเก่งหลังลำตัวเพราะว่าเพราะว่าไปดูดิเพราะพอมันต้องอยู่ข้างบนอ่ะมันต้องแบบเก่งลำตัวท่าไงท่าท่าเป็นท่าที่เมื่อยมากเลย เป็นท่าที่ไม่ได้แต่เขา,เอ,าอยู่ได้นะครับผมสามสี่คัดเป็นซีนที่ไม่คิดว่าจะได้ถ่ายเป็นซีนที่ไม่ได้คิดว่าจะได้ถ่ายแล้วจริงๆต้องจริงๆแล้เรียกว่าไงอ่ะเห็นเขาบอกต้องให้อัปพรูฟด้วยใช่ไหม<ช>เออแต่ก็ <c oughs> ว้าว on นแอร์จนได้สุดยอด ไม่เคยเล่นซีนแบบนี้กับดังเลยไม่เคยเล่นซีหนีเลยดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไม่ว่าจะกลับใครก็ตามไม่เคยเล่นอย่างนี้จริงๆเขินแบบตะโกนว่าเขินไหนเขินยังไงเะะขินแบบตะโกนว่าเขินต้องทำยังไงเดี๋ยาทำไงเขเขินโอเค เดี๋ยวให้ให้ให้เขานอนไปดีกว่าครับผมให้พี่เขาหลับไปแล้วกันนะเดี๋ยวคืนนี้ทุกคนคุ i น h t ครับเจอกันนะจ๊ะจุบ๊บๆตัดจบอย่างนี้แล้วกัน